ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
ท้องฟ้าเหนือเมืองยี่หงมัวคลื่นหยวนยิ่งใหญ่ราวกับมหาสมุทรส่งเสียงดังก้องไปทั่วจอมยุทธขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นกลางสิบคนกำลังเปล่งรัศมีพลังออกมาจนถึงขีดสุด คลื่นพลังเหล่านี้ทำให้คลื่นหยวนในธรรมชาติแสดงสัญญาณเดือดพล่านแรงกดดันจากระลอกคลื่นลูกแล้วลูกเล่ากระจายออกมาทำให้หลายคนในเมืองหายใจติดขัดทั้งเมืองเงียบกริบจากการเผชิญหน้ากันบนท้องฟ้า กระแสลมนับไม่ถ้วนก่อตัวขึ้นร่างเงาหลายร่างกรูเข้าไปราวกับฝูงตั๊กแตนร่อนลงบนอาคารในเมืองดวงตาของพวกเขาฉายแววตื่นเต้นขณะมองการประจันหน้าน่ากลัวบนท้องฟ้า ศิษย์สำนักเต๋าที่เพิ่งออกมาจากค่ายกลก็ตะลึงไปกับการแสดงพลังตรงหน้าแต่พวกเขาก็รีบดึงสติจับตามองค์คนจากสำนักหยวนเหมินอย่างระมัดระวังพวกมันไม่ปล่อยให้เรื่องจบจริงๆด้วย ยิ่งเซี่ยวเซี่ยวบอกความเห็นเสียงต่ำนางกำมือแน่นเมื่อเห็นภาพตรงหน้าหลินต้งงบยักหน้าสีหน้าเขาค่อนข้างสงบนิ่งดูเหมือนเขาจะคาดได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจากท่าทีข่มขู่ของสำนักหยวนเหมินที่แล้วที่แล้วมา ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะปล่อยเรื่องนี้ไปหลังจากประสบกับความสูญเสียน่าเจ็บปวดฉับพลัน ชีเหลยสำนักเต่ากล้ามากทำเรื่องชั่วร้ายเช่นนี้ วางแผนจะก่อสงครามระหว่างสำนักเรอ ผู้อาวุโสท่าทางร้ายกาจทั้งหกจากสำนักหยวนเหมินจ้องมองหลินต้งด้วยแววตาชั่วร้ายก่อนที่ชายชราผิวขาวเทาจะตะโกนเสียงเย็นออกมาไอ้ผีเน่าสือตงอย่ากล่าวหากันลอยลอยสิศึกมหาศาสตร์ไม่ใช่สนามเด็กเล่น ที่นี่ต้องใช้ชีวิตแลกชีวิตก็ยากหน่อยที่จะเลี่ยงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บล้มตาย ชีเหลยตอบเสียงเบาบาดเจ็บล้มตายกันบ้าง ศิษย์สำนักหยวนเหมินห้าร้อยสี่สิบคนถูกไอ้เด็กบ้าคนเดียวฆ่าเนี่ยนะนี่ยังใช้คำว่ากันบ้างอยู่อีกเหรอดวงตาของชายชราที่ชื่อสือต่งกระตุกพร้อมกับตะโกนออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวสือต่ง แกก็เป็นหนึ่งในผู้ดูแลทัพแห่งสำนักหยวนเหมินไม่ควรจะหัวร้อนสิแกคิดว่าหลายปีที่ผ่านมาศิษย์สำนักเต่าของข้าตายไปแค่หยิบมือจากน้ำมือของศิษย์สำนักหยวนเหมินเหรอ ใครรอดใครตายในการประลองล้วนเป็นลิขิตสวรรค์เช่นเดียวกับการแพ้ชนะก็ขึ้นกับความสามารถของคนคนนั้นครั้งนี้ศิษย์สำนักหยวนเหมินอ่อนด้อยกว่าถ้าจะให้พูดตรงๆดวงตาของเฉินเจินเย็นเยือกเมื่อจ้องสือตง พวกมันสมควรตายแล้วคำพูดของเฉินเจินทำให้คนจำนวนหนึ่งลอบอมยิ้มดูเหมือนสำนักเต๋าจะทนสำนักหยวนเหมินมานานแล้ว เฉินเจินพูดอะไรออกมาผู้อาวุโสทั้งหกแห่งสำนักหยวนเหมินตะโกนกร้าวพวกเขารู้สึกคลั่งแค้นขึ้นมาเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ข้าไม่ถือที่จะพูดออกมาอีกครั้งหรอกถ้าพวกแกอยากจะได้ยิน เฉินเจินหัวเราะเสียงเย็นเฉินเจินเราไม่ได้มาต่อปากต่อคำกับแกทุกคนควรรู้ไว้ว่าเรื่องนี้จริงจังแค่ไหนพวกข้าส่งข่าวกลับไปที่สำนักหยวนเหมินแล้วท่านประมุขทั้งสามเดือดจัดเพราะเรื่องนี้ ข้าเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่พวกแกสี่คนแก้ได้หรอกสือตงแขมความโกรธในใจดวงตามืดครึ้มลงหลายส่วนเมื่อเอ่ยออกมาสีหน้าของพวกเฉินเจินเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินถึงเรื่องประมุขทั้งสามแห่งสำนักหยวนเหมิน ชื่อของประมุขสำนักหยวนเหมินเพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนในดินแดนตงเฉวียนต้องตัวสั่นเทาสือตงต่อให้แกดึงประมุขทั้งสามแห่งสำนักหยวนเหมินมาพูดวันนี้ก็ไร้ประโยชน์ กฎของศึกมหาศาสตร์เป็นที่เห็นพ้องของยอดสำนักทั้งแปดทำไม สำนักหยวนเหมินกำลังจะละเมิดกฎซะเองหรือแกคิดจริงๆหรือว่าสำนักหยวนเหมินแข็งแกร่งพอที่จะมองข้ามหัวเจ็ดยอดสำนักที่เหลือเรอะฉีเหลยเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่นชัดว่าฉีเหลยเป็นจิ้งจอกเฒ่าที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆคำพูดของเขาแบ่งสำนักหยวนเหมินออกจากอีกเจ็ดยอดสำนักแม้สำนักหยวนเหมินจะเป็นยอดสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะต้องต่อกรกับอีกเจ็ดยอดสำนักชิฉีเหลย หยุดหาข้อแก้ตัวให้กับไอ้เด็กบ้านั่นได้แล้วดวงตาของสือตงมืดมัวและชั่วร้ายมองไปที่หลินต้องเอ่ยขึ้นว่าข้าได้รับคำสั่งจากท่านประมุขให้เชิญเขาไปที่สำนักหยวนเหมินใจเย็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ถึงตอนนั้นก็ให้ประมุขอิ่งซวนจื่อมารับเขากลับไปแล้วกัน ถ้าต้องการพาหลินต้งไปก็ควรขออนุญาตจากข้าก่อน เฉินเจินเอ่ยด้วยท่าทีเฉยเมย ถ้าสำนักหยวนเหมินพาเขาไปได้จริงๆ สำนักเต๋าจะเอาหน้าไว้ตรงไหนของดินแดนตงเฉวียนกัน ฉีเหลยเค้นเสียงเอ่ย ดูเหมือนว่า จะไม่ร่วมมือสินะ สือตงสีหน้ามืดครึ้มจากนั้นก็เอ่ยเยาะแม้ว่าพวกเจ้าสี่คนจะมีขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นกลางแต่คิดว่าจะสู้กับพวกข้าหกคนได้หรือประกายเย็นเยือกวาววับในดวงตาของฉีเหลย เขาไม่ยอมแพ้เช่นกันงั้นลองสักตั้งไหมพวกแกนี่ชอบเลือกทางลำบากแทนที่จะเลือกทางง่ายๆสือตงเริ่มควันออกหูเมื่อเห็นว่าฉีเหลยไม่ยอมลดราวาศอกเขาเอ่ยด้วยเสียงเย็นเยือก ถ้างั้นอย่าหาว่าพวกข้าไร้มารยาทละกันข้าบอกแล้วว่าจะเชิญหลินต้งไปสำนักหยวนเหมินพูดคุยนิดนิดหน่อยหน่อยตามคำสั่งท่านประมุขแกคิดว่าพวกข้าโง่เหรอเฉินเจินเย้ยถ้าหลินต้งตกอยู่ในมือของสำนักหยวนเหมิน ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าพวกเขาจะลอบใช้วิธีไหนถึงตอนนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพาตัวหลินต้งกลับมาจัดการดวงตาของสือต่งมืดเย็นเขาสะบัดแขนเสื้อลง เสียงตะโกนอัดไอสังหารแรงกล้าและความร้อนใจดังไปทั่วฟ้าคลื่นหยวนมหาศาลปะทุออกจากพรรคพวกพร้อมกับเสียงตะโกนของซือตงทันใดนั้นพวกเขาก็พุ่งตรงไปยังกลุ่มของฉีเหลยสิบสำนักเต๋าถอยไป แววมืดครึ้มวูบไหวในดวงตาของฉีเหลยเมื่อเห็นเสียงร้องทุ้มต่ำดังขึ้นคลื่นหยวนทะยานออกมาพร้อมกับร่างพุ่งตรงไปอีกสามคนก็รีบเหาะตามไปติดติดคลื่นหยวนยิ่งใหญ่ปะทะกันบนท้องฟ้าด้วยเสียงดังสนั่น การโจมตีน่าสะพรึงมากมายทำเอาคนมองขนหัวลุกชั่นแผ่ไปทั่วอย่างรวดเร็วขณะที่เสียงราวกับฟ้าร้องดังกึกก้องตามออกมาหลินต้งพวกเจ้าหนีไปเสียงตะโกนของเฉินเจินดังขึ้นขณะที่คลื่นหยวนคำรามและปะทุไปทั่วฟ้า ดวงตาของหลินต้งเคร่งขรึมลงเมื่อมองการต่อสู้น่าตะลึงครุ่นคิดอยู่แวบหนึ่งก็พยักหน้าเขาหันกลับไปตะโกนบอกศิษย์สำนักเต๋าด้วยเสียงทุ้มไปเร็วจอมยุทธธรรมดาไม่สามารถเข้ามาขัดขวางการต่อสู้ระดับนี้ได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ต่อด้วยพลังของกลุ่มฉีเหลย ดูเหมือนว่าแม้จอมยุทธขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นกลางทั้งหกคนก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้หากต้องการจะหนีหลิวทงหยุดไอ้เด็กบ้านั่นไว้ขณะที่หลินต้องนำคนอื่นๆถอยหนีเสียงตะโกนนกร้าวของสือตงก็ดังมาจากข้างบน คนสองคนก็พุ่งตรงมาจากบริเวณใกล้เคียงลอยตัวอยู่ห่างจากหลินต้งไม่ไกลนักเจ้าเองเหรอหลินต้งมองคนตรงหน้าพร้อมกับความประหลาดใจฉายบนใบหน้าชัดว่าเขาจำหลิวทงได้ไอ้หนูแกนี่เยี่ยมจริงๆดวงตาของหลิวทงจับจ้องหลินต้งความรู้สึกซับซ้อนเกิดขึ้นในใจบนยอดเขาไปเฉาหลินต้งยังเป็นแค่ตัวประกอบเล็กๆในสายตาเขาแต่หนึ่งปีสั้นๆอีกฝ่ายก็มีพัฒนาการถึงขนาดนี้แล้ว ฮ่าฮ่า ทั้งหมดนี่ต้องขอบคุณเจ้านะหลินต้งยิ้มบางหลิวทงเคยแข็งแกร่งในสายตาเขามาก่อนแต่ตอนนี้อีกฝ่ายไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยยิ่งในด้านขุมพลังจัดว่าอ่อนด้อยกว่าหยวนชังเสียอีกหลินต้งแกควรจะยอมแพ้โดยเร็ว แม้แต่สำนักเต๋าก็ปกป้องแกจากหายนะระดับนี้ไม่ได้หรอกหลิวทงร้องบอกเสียงเย็นแค่มีพรรคพวกเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนี้กับข้าหรอกหลินต้งเหลือบมองกลุ่มหลิวทง คนเหล่านี้น่าจะเป็นผู้พิทักษ์สำนักหยวนเหมินขุมพลังของพวกเขาอยู่ในระยะปลายสุดของระดับเนี่ยผ่านขั้นเก้าแม้พวกเขาจะจัดว่าแข็งแกร่งแต่ก็เห็นชัดว่าไม่เป็นอันตรายต่อหลินต้งในตอนนี้นักโอหังซะจริง ใบหน้าของหลิวทงเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อได้ยิน เขาไม่คิดเลยว่าชายหนุ่มที่เป็นเหมือนแมลงหวี่ตัวเล็กๆจะสามารถข่มเขาได้ จับมันไว้ แววเกรี้ยวกราดพล่านในดวงตาของหลิวทงก่อนที่จะตะโกนเสียงกร้าว ผู้พิทักษ์สำนักหยวนเหมินบางส่วนรีบพุ่งออกไปหลังจากคำสั่งของหลิวทง คลื่นหยวนยิ่งใหญ่และทรงพลังแผ่ออกมาเมื่อพวกเขาคว้าจับหลินต้ง ทว่าอิ่งเซี่ยวเซี่ยวหวังเยี่ยนและพรรคพวกที่อยู่ไม่ไกลจากหลินต้ง ก็กระโจนเข้ามาขวางการโจมตีจากการขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะบรรลุระดับเซิงเฉวียน ทำให้พลังของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าผู้พิทักษ์สำนักหยวนเหมินเสียอีกคลื่นหยวนพุ่งตรงมาถูกพวกเขาสกัดไว้โดยง่าย หลิวทงอดไม่ได้ที่จะมีสีหน้าน่าเกลียดเมื่อเห็นภาพตรงหน้า แต่ขณะที่เขากำลังจะเข้าร่วมต่อสู้ ก็เห็นร่างของหลินต้งพุ่งตรงมาราวกับวิญญาณ เสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังขึ้นข้างหู ข้าบอกแล้วว่าเจ้าตอนนี้ไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้นกับข้า เวลาเดียวกับที่เสียงดังขึ้นร่างของหลินต้งก็ปรากฏตัวต่อหน้าหลิวทง ดวงตาเย็นเยือกเมื่อจ้องมองชายหนุ่ม ฝ่ามือของเขาซัดคลื่นหยวนมหาศาลออกไปอย่างเกรี้ยวกราด หลินต้งไม่มีท่าทีว่าจะหลบเมื่อเผชิญกับฝ่ามือทรงพลังจากหลิวทงแสงสีเขียวสว่างวาบบนแขนของเขา พร้อมกับลวดลายมังกรปรากฏอย่างเลือนราง บังเกิดเสียงดังสนั่นเมื่อพลังสองสายปะทะกัน คลื่นผันผวนแผ่ออกไปขณะที่ร่างหลิวทงกระเด็นอย่างน่าอนาถ ดวงตาเขาปรากฏแววตกตะลึงเมื่อมองชายหนุ่มตรงหน้าที่ไม่ได้ขยับตัวไปสักกระพี ชายคนนี้ที่เหมือนปลาซิวปลาสร้อยในสายตาเขามีพลังเหนือกว่าเขาไปแล้ว ไปหลินต้งไม่คิดจะสู้กับหลิวทงเมื่อส่งอีกฝ่ายกระเด็นไปได้ด้วยหมัดเดียว เขาโบกมือและกำลังจะถอยฉับไป ไอ้บ้าแกคิดจะไปไหน กลับมารับโทษทันที่ก่อไว้ซะดีๆ อึดใจร่างชายชราคนหนึ่งก็พุ่งออกมาจากสมรภูมิร้อนระอุบนท้องฟ้าขณะที่หลินต้งกำลังจะหนี อีกฝ่ายกำมือใหญ่แน่น คลื่นหยวนเปลี่ยนเป็นมือยักษ์พลังหยวนราวร้อยศอกปิดทางหนีที่ไล่ของหลินต้งไว้ เห็นชัดว่าจอมยุทธขุมพลังเซิงเฉวียนขั้นกลางปลีกตัวออกมาและโจมตีหลินต้ง หลินต้งมีสีหน้ามืดมนเมื่อมองมือใหญ่ที่กำลังจะคว้าร่างเขา สีหน้าเขาดิ่งลงขณะที่จะราวพลังทั้งหมดหลบหลีก หัวใจเขาก็กระตุกกระพลางรีบหันหน้ากลับไป ก็เห็นลำแสงกลุ่มหนึ่งพุ่งมาจากขอบฟ้าห่างไกล ในขณะเดียวกันเสียงหัวเราะหยิ่งทะนงก็ดังลั่นไปทั่วท้องฟ้าเหนือเมืองยี่โหมัว ฮ่าฮ่าไอ้ผีเน่านี่มาจากไหนแกขออนุญาตท่านปู่เตียวก่อนโจมตีหลินต้งหรือยัง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ